สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับจากช่วง จูโฮมมิ่งนะครับวันนี้อยู่กับเกม Harry Potter นะครับ Magic Awakened แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่นอะไรนะผมมาทำคอนเทนต์ ใช้แมวเล่นดู นะครับ ว่าลองวันหนึ่งว่าแมวมันจะเล่นได้ไหมอันนี้ผมติดใจเวอร์ชันมือถือมากกว่าแต่ว่าจะให้แมวใช้นี่เราใช้มือแมวในการเล่นนะดูว่ามันจะเล่นยากไหมผมอัดหน้าจอไว้อยู่นะแต่ทุกคนจะได้เห็นนะ ทุกอย่างคือการใช้แมวสัมผัสหมดเลยนะอันนี้คือเห็นทุกคนเห็นเนาะ ไปเลยครับ อันนี้ต้องฉลามเดินไปเลย แล้วมันเดินได้ด้วยจริงนะเว้ย อันนี้ผมไม่เคยลองนะอยากรู้ว่าจะสนุกไหมถ้าเดินด้วยตีนแมว ครับผมแมวก็ตื่นนะ <laughs> ไป เดินกันอันไหนต่อ กดรับภารกิจยากที่เป่งเลย กดไม่ค่อยติดเอ้ยโดนเพื่อนเฉย โอเค หลับไม่รู้เรื่องเลยนะฉลาม
It ran off outside, but it left a which means I should return.
อาจจะมีเสียงแทรกต้องขอโทษนะครับอัดด้วยมือถือนะครับผม อันนี้คลิปสนุกสนุกนะตลกตลกเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> ไม่ได้มีเนื้อหาในเกมทั้งสิ้นนะครับแค่ <laughs> ยังไม่มีคอนเทนต์ก็เลยเอามาอัดเล่นๆแม่งเลยเห็นมันเวอร์ๆดีมึนๆดี ขออนุญาตปิดเสียงแจ้งเตือนแป๊บ นี่น้องโลมาเดินผ่านหน้าน้องชายด้วย
Niddler.
Oh, thank you.
Sadly, no.
Maybe we can
Great idea. What if we find it?
Just let's do it.
Cassandra,
This.
if you and I
แต่ภาพกับภาพเล่นกับภาพที่เห็นในจออาจจะไม่ค่อยตรงมากนะครับพอดีผม อัดไม่ค่อยตรงเวลากันอาจจะต้องไปตัดนิดๆหน่อยๆ อันนี้คืออะไรอ่ะเล่น cutscene อยู่โอเคครับผม เฮ้ยมา เฮ้ยกดไม่โดน เฮ้ยได้ละ ฉลามบอกปล่อยมือกู ฉลามครับนอนสิครับนอน มาเดิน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 ด้วยตีนแมว
What are you doing to that?
Sir.
Don't. You might hurt it.
That's its fault.
โอเค อันนี้ก็เป็นช่วงผมเล่นผม DID ใหม่แล้วก็มาเล่นนะครับอาจจะไม่ค่อย ตึงเท่าไหร่แล้วบวกกับเล่นด้วยตีนแมวด้วยนะมันก็จะแบบ นะครับ ยังไง ขอวอร์มมือก่อนเดี๋ยวจะต้องบวกแน่นอนนี้ บวกใช่ไหมเนี่ยชิบหายแล้วแล้ว1 2 ต่อ 1ด้วย อันนี้มันสอนป่ะ แต่เล่นในมือถือเล่นง่ายมากเลยนะ เฮ้ย ไม่มีการ์ดอ่ะ เฮ้อันนี้มันสอนเฉยๆไม่มีอะไรครับผมง่ายง่ายง่าย อ้าวอันนี้สู้แล้วเหรอ ตายแล้ว แล้วก็เฮ้ยปล่อยดิ ไป Monster Book ตามบอลก่อน ครับผมเป็ดอ้วน บริการหน่อย เฮ้ยมีตัวหลังเข้า โอเคครับผมชนะแล้วไม่มีอะไรครับนี่ชนะด้วยตีนแมวด้วยว่ะ <laughs> คุยกับแดเนียล โอ้ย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 แมวลุกแมวลุกแมวลุก
I fear this. Are you okay? I'm fine. Here. I still that just leaves
แมวบิดขี้เกียจแมวบิดขี้เกียจ
No. I don't think I can either. Trying to make potions too dangerous with it around.
เอาแล้ว ฉลามเล่นเกมก่อนเพิ่งไปสิลูก <laughs> จะตื่นเป็นโซนแล้วใช่ไหมเนี่ย กับตีนโชว์กล้องเลย ไปไงวะเนี่ยทางไหนวะ นี่เหรอ ไปแตะไม่โดน ไป stage 2เขาให้เราเคลียร์ stage 3ป่าวะ เราก็เลือก hard ไปเลยครับเพื่อความท้าทายกับน้องเหมียว
มีพายกระซิบครับ
นะ
เคสทุกอันครับ
ดีละ
มี5 stage นะครับ ขอให้สนุกไม่ใช่3
เลือกแมว เอาเฮ้ยนั่นมัน Monster Book วะ แมว ดูก่อนดู โดนเนี่ยเหรอ โอเค อ้าวได้แล้ว snap โอเค แต่เราใช้ดัมปี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาเคลียร์ระดับ3ก่อนแล้วกันครับ
What is that?
เอาระดับยากแล้วกัน
Sounds like tiny footsteps up ahead. Is that a owl up ahead?
เหมียวตื่นเหมียวตื่น
Incendio. Thunderstorm. What are you? Now you're in trouble. That was definitely a owl. Whatever beast made it sounds a lot better.
<laughs>
อืม
This will be easy.
โอ้ยใช้ยากจังวะการ์ดอ่ะ
Monster book.
ใจเย็นจะหลามแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก เฮ้ยกดไม่ติด <laughs> กดโคตรยากเลย ซูม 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 ซูมไม่ได้วะ ซูมไม่ได้ อ่ะซูมไม่ได้เหรอ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจูโฮวินนะครับตอนเราไม่ได้ขอจบเพียงนี้เพราะว่าแมวมันเล่นไม่ไหวแล้ว แล้วบอกกับผมก็เล่นไม่ไหวเหมือนกัน ยาก มันเล่นพลาดหลายจุดมาก กดก็ไม่ค่อยโดนด้วย นะ มันกดยากจริงนะ มันไม่เหมือนกับกดด้วยมือตัวเองไง ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ